สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋นะคะ กับช่อง Ford เก๋ Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้นะคะ เก๋อยู่กับ Next Gen Ranger ตอนเดียวนะคะ เป็น 4x4 นะคะ ในส่วนของราคานะคะอยู่ที่ 707,000 บาทนะคะ ในตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ แต่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในตัวบนฝากระโปรงนะคะ ติดตั้งนะคะเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะทำเป็นสีนะคะ two-tone นะคะ สีดำด้านนะคะ ตัดด้วยดำเงานะคะ แล้วก็มีขีดด้วยสีแดงนะคะ โลโก้นะคะเป็นม้ามาแตงสีแดงนะคะ แล้วในส่วนของตัวกระจังนะคะ กระจังติดตั้งเป็นกระจังทรงแรปเตอร์นะคะ แล้วก็ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ FORD นะคะทำเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ ตะแกรงนะคะ ขนาดใหญ่นะคะทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟจิ๋วนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ 3 จุดเลยนะคะ ในส่วนของชิ้นหน้าชิ้นใหญ่เลยนะคะ คันนี้นะคะติดตั้งนะคะเป็นกันชนเหล็กนะคะของ TWI นะคะ แข็งแรงบึกบึนเลยนะคะ พร้อมด้วยห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ มีการติดตั้งนะคะ แท้งกันกระแทกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกไฟเลี้ยว ก็อยู่ที่ตัวของกันชนเหล็กค่ะ ตัวไฟค่ะในรุ่นของตอนเดียว 4x4 นะคะ ไฟนะคะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ หรือติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ลูกเล่นนะคะ ในส่วนของ ครอบไฟหน้าค่ะ ด้านข้างนะคะ มีการติดตั้งนะคะ คิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กและยางนะคะ มีการเปลี่ยนนะคะ ในตัวของตัวแม็กนะคะ เป็นแม็ก 20 นะคะในส่วนของไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ 27555 R20 นะคะ ยางก็เป็น all terrain นะคะ ใช้งานได้ดีทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นนะคะ เป็นของซูเมกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวกระจกนะคะเป็นสีดำด้านนะคะ กระจกนะคะปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าในตัวของการพับนะคะ ยังเป็นพับมือนะคะ ติดตั้งนะคะ ตัวกันสาดนะคะ ทั้ง2ประตูเลยนะคะ เบ้ารองมือกันรอยนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็เป็นดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ มีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นออกแบบเองนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ ตัว 4x4 ไม่มีบันไดข้างนะคะ คันนี้ติดตั้งเป็นบันไดข้างนะคะ แบบตะแกรงนะคะ ดูแลรักษาง่ายเลยนะคะ ของ Limitless นะคะ Roll bar นะคะติดตั้งนะคะเป็นของ Outlander รุ่นนี้นะคะ จะมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันนะคะ ติดตั้งนะคะเป็นกันรอยให้นะคะ ในตัวของถังน้ำมันนะคะเติมน้ำมันดีเซล B7 นะคะ แล้วก็ตัวถังน้ำมันนะคะ จุได้ถึง 80 ลิตรกันเลยนะคะ ไปดูด้านท้ายกันค่ะ ในตัวของไฟท้ายนะคะ ก็เป็นไฟ multi-reflector นะคะ เสริมนะคะด้วยการติดตั้งนะคะ ครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มลูกเล่นให้ตัวไฟท้ายนะคะ สัญลักษณ์นะคะ อักษร4คูณ4นะคะ แล้วก็ในตัวของกันชนนะคะ ตอนเดียว4คูณ4ไม่มีกันชนนะคะ คันนี้ติดตั้งเป็นกันชนเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ พร้อมด้วยห่วงลากจูงโอเมก้านะคะ สีแดงทั้งสองข้างนะคะ เป็นรุ่น GT แขนโอบนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะของเจ้าตอนเดียว4คูณ4คันนี้นะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ ในตัวของคอนโซลนะคะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ รองรับเชื่อมต่อนะคะของ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของการเชื่อมต่อของแอปพลิเคชัน Ford Pass ด้วยนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ช่องชาร์จไฟนะคะ USB 1 จุดนะคะ Type C 1 จุดนะคะ แล้วก็หมวดการขับขี่นะคะ Off Road นะคะ ก็ใช้งานง่ายเลยนะคะ ก็โดยการใช้บิดนะคะ แล้วก็ในรุ่นของตอนเดียว4คูณ4นะคะ ยังให้ดิฟล็อกหลังนะคะ เป็นไฟฟ้ามาด้วยค่ะ หน้าจอกันเลยค่ะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ 8 นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยแล้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับระดับนะคะได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ เพื่อให้รับกับสรีระของผู้ขับขี่นะคะ กุญแจนะคะก็เป็นกุญแจรีโมท1ดอกนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจสำรอง 1 ดอกนะคะ การเปิดปิดนะคะ ในรุ่นตอนเดียว4คูณ4นะคะ Ford ก็ให้ไฟเปิดปิดอัตโนมัติมาด้วยค่ะ ในตัวเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะผ้านะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เก๊ะตรงกลางนะคะ เก๊ะเก็บของนะคะ ก็ยังให้ช่องชาร์จไฟนะคะ 12 โวลต์นะคะ อีก 1 จุดค่ะ ในตัวของถุงลมนะคะ ก็เป็นถุงลมคู่หน้านะคะ ระบบเบรก ABS มีให้นะคะ ระบบกระจายแรงเบรกก็มีมาให้นะคะ โทรออกฉุกเฉินนะคะ ก็มีมาให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับชุดแต่งนะคะ ตอนเดียว4คูณ4คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0837131888 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford Gate Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสั่นเตือนให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ